โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้อยู่กับผม ไอแคสเตอร์ นั่นเอง วันนี้เรามาอยู่กันในเกม อ่า Epic Conquest ภาคแรกนะครับ เป็นเกมที่เก่ามาก จำไม่ได้เหมือนกันว่าเขาปล่อยออกมาปีไหนนะ แต่ถือว่าเป็นเกมที่ดีเลยทีเดียว ซึ่งมันจะเป็นเกมที่เปิดประเดิม อี พี แรก ไม่ใช่สิ ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ประเดิมในปีนี้เลย หรือเปล่า เอาเป็นว่าช่างมันแล้วกัน นี่เป็น อี พี แรกของเกมนี้นะทุกคน หวังว่าผลตอบรับจะดี และก่อนอื่น ก่อนใดเลยคือ ขอทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สักคนละหนึ่งครั้งนะ ไม่ ไม่ต้องสองครั้ง เอาแค่หนึ่งครั้งพอ โอเค ซึ่ง เกมนี้ผมได้เล่นมาประมาณ ได้เล่นมาประมาณหนึ่งแล้วนะ ตอนนี้ก็ เลเวลก็อยู่ที่เลเวลหกนะ ของก็จะประมาณนี้ โอเค เกมนี้เป็นเกมแนว อ่า อาร์ พี อาร์ พี จี หรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิด อาร์ พี จี แนวเนื้อเรื่องอะไรอย่างนี้ นี่ทุกคน นี่คือด่านที่ผมเล่นกัน เล่นไปแล้วนะ มีประมาณห้าด่าน ซึ่งผ่านไปหมดแล้ว แล้วก็ตัวนี้ เกมนี้มีตัวละครให้เลือกอยู่ประมาณสี่ตัวนะ นี่ โอเค นี่มีประมาณสี่ตัว แต่ตอนนี้เราปลดล็อกได้แค่สองตัว ก็คือ เอนนากับอเลสเทอร์ อ่านผิดขออภัยนะ โอเค เราจะเลือกอเลสเทอร์แล้วกัน เอ่อ รอมันโหลดแป๊บหนึ่ง โอเค แล้วก็ถ้าเรากดตรงลูกศรตรงรูปบ้านตรงนี้นะ ก็จะเป็นร้านขายพวกของฮิลอุปกรณ์ support อะไรต่างๆ มีทั้งเกมนี้มีระบบ H อ่า ระบบ เอ็ม พี ด้วยนะ เป็น mana อะไรอย่างนี้ ถ้าพูดกันง่ายๆนะนะ ก็จะมีหลายราคาหลายระดับกันไป แล้วก็มีพวก gem อะไรด้วย ruby นี่ก็ส่วนของ ruby นี่จะเป็นการเติมเงินนะ ซึ่งแน่นอนครับ อย่างไอเคสเตอร์อย่างเราสายฟรีสิรออะไร อันนี้ก็เป็นแพ็กเกจนะ ซึ่งเราก็ไม่สนเพราะเราสายฟรี อันนี้ก็เป็น วี ไอ พี โอเค กลับไปที่หน้าหลัก ส่วนด้านนี้ด้านขวานะ จะเป็นการทำเกี่ยวกับอาวุธต่างๆ หรือก็ชุดเกราะพวก accessory อะไรต่างๆนะ เป็นพวกใส่ความสามารถการคราฟ หรือการอัปเกรด หรือแม้แต่กระทั่งการทำลายก็ทำได้ แล้วก็เกมนี้แบบมี ระบบล็อกอินรายวันด้วยนะ เนี่ย ประมาณนี้ เล่นบ่อยๆมัน เอาจริงๆเกมนี้ มันไม่น่าจะเล่นยากนะทุกคน แล้วก็มีของแบบว่ารายวันรับทุกประมาณหกชั่วโมงมั้ง แต่ผมอันนี้รับไปแล้วทีหนึ่งนะ โอเคเราไปเริ่มด่าน ต่อไปเป็นด่านที่หกเลยแล้วกันนะ โอเค อาจจะมีเสียงแทรกก็ขออภัยด้วยนะครับทุกคน ภาพก็ถือว่าใช้ได้นะทุกคน แต่ ของผมมันอาจจะแหลกๆหน่อยนะ โอเค อันนี้คือ skill สองของอเลสเตอร์ เป็นการ ปัดดาบไป รอบตัว แล้วก็ skill หนึ่งจะเป็นอันนี้นะทุกคน อุ้ย เดี๋ยว ขอรีวิว skill ก่อน อาจจะแหลกๆหน่อยนะทุกคน โทรศัพท์กาก skill หนึ่งถ้าหากเราตั้งโล่ในจังหวะที่ ถ้าเรากดในตอนที่ศัตรูโจมตีมา มันจะเป็นการ สะท้อนกลับนะทุกคน โอ้โห เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยหาจังหวะโชว์แล้วกัน จัดการมันไปก่อน นี่นะทุกคน พอจังหวะมันโจมตีเอออย่างนี้ พอหลังจาก การบล็อกสำเร็จนะทุกคน มันจะ อ่า ยังไงอ่ะ มันจะการโจมตีของเรามันจะแรงขึ้นด้วยนะ โอเค แต่ skill สองนี่ ผมแนะนำอยู่อย่างเดียวคือ รวม พยายามรวมมันให้เป็นฝูงแล้วค่อยโจมตีมันนะ มันจะฆ่าได้ไวมาก โอ้โห แหลกจัดจัด แหลกจัดจัดเลยทุกคนจังหวะนี้ แต่ไม่เป็นไรเรายังไหว โอ้โห แหลกขนาดนี้ทุกคนต้องกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วล่ะ โอเค ตอนนี้เจอบอส skill สองไปก่อน โอ้โห กะจังหวะพลาดเมื่อกี้ โอเค แล้วก็ ทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้ เป็นการ อ่า ยังไงอ่ะ เป็นการ เมื่อกี้ผมใช้แอปเปิลไปนะตรงนี้ทุกคน มุม ตรงมุม มุม อ่า ขวาบน โอเค แล้วก็มันจะมีการกดท่าไม้ตายด้วยนะทุกคน อ่า มันจะอยู่ตรงซ้ายบนนะ ตรงอันนี้ ถ้าเราต่อสู้จนเกรดเต็มมันก็จะกดได้นะ โอเค กดเลยแล้วกัน โอ้โห บอกเลยว่าเบา skill สองอ่ะ จบ โอเค พอจบแล้วก็วิ่งเก็บสิครับ ชนะอย่างทุลักทุเล โอเค อ๋อ แล้วลืมบอกไปนะทุกคน ไอเกมนี้เนี่ย มันจะเป็นแบบว่า เนื้อเรื่องมันจะไม่ใช่เป็นแบบแอนิเมชันจ๋าเลยนะ มันจะเป็นแบบยังไง เป็นคล้ายๆมังงะทุกคน เอาเป็นว่าตามสเต็ปช่องเรา เราจะไม่สนเนื้อเรื่องนะจะ skip ไปเลย อ๋อ และทุกคนที่เห็นว่ามันเป็นหนึ่งดาวนี่ไม่ใช่อะไรนะทุกคน คือเราจะต้องปรับระดับความยากเลยนะทุกคน ความยาก ถ้าหากปรับระดับยาก ถ้าหากปรับเป็น normal นะทุกคน มันจะได้แค่ดาวเดียว ต่อให้คุณจะทำเวลาได้ดีแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าปรับเป็น hard ทำเวลาได้ดีแค่ไหนก็ตาม มันก็จะให้แค่สองดาวถ้าหากผ่านได้ แต่ถ้าหากหลัง แต่เราจะต้อง แต่ถ้าอยากได้สามดาวก็คือต้องผ่าน hard ไปก่อน แล้วค่อย อ่า แล้วค่อยเปลี่ยนไปอีกโหมด เพราะว่าถ้าหากไม่ผ่าน hard มันจะไม่ปลดล็อกนะทุกคน โอเค ขอมาอัพ stat ก่อนละกัน สายที่ผมจะอัพนะทุกคน อ่า ที่แน่ๆ ไม่ใช่ agility แน่ๆทุกคน strength ไปก่อนเลย แล้วก็เป็น อ่า เลือดนะทุกคน ไม่ใช่สิ strength แค่หนึ่ง แล้วก็เป็นเลือด แล้วก็เป็น เอ็ม พี นะทุกคน โอเค เอาสักประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ โอ้ย กดผิด เมื่อกี้ผมจำได้ ผมเห็นแวบๆ ได้รองเท้ามาใช่ไหม บวกหนึ่ง โอ้โห ขอ ขอดูสภาพหน่อยละกัน อ่า ต้องดูตรงไหนอะ อัปเกรดเนี่ย Stun Resistance บวก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ งั้นเลย โอ้โห คิดไม่ยากเลยทุกคน ทำลายรองเท้านี้เลยละกัน Dismantle โอเค เรียบร้อย แล้วก็มาอัปเกรดรองเท้าเลยดีกว่า การอัปเกรดนะทุกคน ไม่ใช่ว่าเราจ่ายไปแล้วมันจะอัปเกรดได้ แบบว่าแน่นอนนะทุกคน ถ้าหากยิ่งเราอัปเกรดไปมากๆ แบบรอบแรกอะไรเงี้ยมันก็ยังร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่นะทุกคน แต่พอมันเสร็จแล้วอัพ อัปเกรดเสร็จแล้ว เราไปอัปเกรดไปเรื่อยๆ มัน มันจะลดเปอร์เซ็นต์ที่เราจะสำเร็จนะ นี่ไงทุกคน rate เป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว แล้วก็ราคามันก็จะสูงขึ้นด้วยนะ โอเค อัพไปสัก สี่ บวกสี่แล้วกัน Vitality บวกสองงั้นเลย เอาเป็นว่าอัพไปหน่อยแล้วกัน ตังมีอยู่ สี่พัน โอเค อัพอัพไป อ่ะ พอละก่อนแล้วกัน เหลือไว้สัก สี่พันมั้ง โอเค เอาเป็นว่า ไปต่อด่านที่เจ็ดกันเลย ข้ามเหมือนเดิมครับ เนื้อเรื่องอะไรไม่สนเว้ย โอ้โห สปอยตัวละครมากๆ โอเค ผมแนะนำนะทุกคนขณะที่พวก monster อะไรมันจะโจมตีเรานะ ให้พยายามใช้ skill ที่ว่ามันเป็นแอนิเมชันนะทุกคน เพราะว่าถ้าเราติดแอนิเมชันของเราอยู่เนี่ย การโจมตีทุกอย่างมันจะไร้ผลนะทุกคน นี่ไง ต่อให้เราไปอยู่ในวงแดงการโจมตีของมัน มันก็ไม่มีผลอะไร โอ้โห โอเค เกือบไปแล้ว โอ้โห โอ้โห นี่ไม่ใช่อะไรนะมันแหลก โอ้โห กด กดไม่ทันทุกคน โอ้โห โดนกัดจนได้ ไอตัวนี้ผมลืมบอกไปมันมีความสามารถในการกัดหัวนะทุกคน ถ้าหากเราโดนกัดมันก็จะกัดเราอยู่อย่างนี้ แล้วก็มันจะลดเลือดเราไปเรื่อยๆนะทุกคน โอเค Perfect Block โอเค เว็บสุดท้ายแล้วทุกคน อ๋อ แล้วลืมบอกไปทุกคน การควบคุมทิศทาง skill ของเกมนี้นะทุกคน มันจะใช้ลูกศร มันจะใช้จอยสติ๊กในการเดินเป็นตัวควบคุม โอ้ เพิ่มเลือดรัวๆนี่ อุ้ย โอ้โห จัดไป โอเคทุกคน เวฟเคลียร์ โอ้โห แป๊บเดียวอัดมาสิบสามนาทีแล้วเลยเนี่ย โอ้โห เอาเป็นว่า ข้ามเหมือนเดิม ตะลุยมาสองเวฟไม่ได้อะไรเลย เอาเป็นว่า สำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะ เดี๋ยวผมก็ขอตัวไปฟาร์มอะไรสักหน่อยแล้วกัน หวังว่า part หน้าเราจะโหดขึ้นมากกว่านี้ สักนิดหนึ่งก็ยังดีนะทุกคน เพิ่งเวลเจ็ดเองดูดิ โอ้โห อนาถาสุดๆ โอเคครับ ก็สำหรับ part นี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้า อย่าลืมนะครับ ขอสักคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe ก็พอ แต่ถ้ากด sub แต่ถ้ากด sub ไปแล้วก็ไม่ต้องกดอีกรอบนะทุกคน โอเค บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ